ผัวฝรั่งของเพื่อน เขียนมาคุยกับหนู เป็นปีบอกรัก หนูชอบหนู หนูควรจะบอกเมียเขาว่าอย่างไร อันนี้ก็เอา อันนี้เป็นคลิปเต็มนะพี่จะเล่าให้ฟัง ว่าน้องเขาเขียนมาเล่าว่า คือเขาติดต่อกับฝรั่งคนนี้ก็ทีแรกก็คุยกันปกติธรรมดาคุยเรื่องงานมั่งคุยเรื่องเมียเขาป่วยบ้างอะไรบ้างเงี้ย แล้วตอนนี้ตอนหลังเนี่ยฝรั่งก็ออกแนวเหมือนว่าผูกพันบอกว่าฉันชอบเธอนะ ฉันรักเธอนะ เอาอย่างนี้ หนูไปติดต่อกับเขาทำไม หนูรู้ไหมว่าฝรั่งคนนี้เขาอาจจะได้ฟังเกี่ยวกับคนไทยมา ว่าคนไทยง่าย เออหลอกง่ายอะไรง่ายแบบนี้ก็ได้ หรือคนไทยชอบทำเรื่องแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นหนูขา หนูติดต่อกับเขาทำไมเป็นปี หนูก็บล็อกเขาไปเลย หนูจะไปบอกเมียเขาทำไม หนูก็บล็อกเขาไปเลย หนูจะไปคุยกับเขาทำไม เขาบอกรักหนู หนูจะบอกเมียเขาว่าอย่างไร แล้วหนูจะไปบอกเมียเขาว่าอย่างไร หนูควรจะบล็อกเขาไปตั้งแต่ทีแรก อันนี้มันเป็นความผิดของหนู พี่ไม่ได้เข้าข้างนะคะ พี่ไม่ใช่ว่าหนูเป็นคนไทยแล้วพี่จะเข้าข้างหนู ไม่ใช่ค่ะ อันนี้หนูไม่สมควรติดต่อเขาตั้งแต่ทีแรก อันนี้หนูทำผิด แล้วฝรั่งคนนี้หนูคิดว่าเขารักหนูเหรอ ที่เขาเขียนอย่างเงี้ย ใจอ่อนใช่ไหมที่เขียนมาถามพี่เนี่ย ใจอ่อนใช่ป่ะ อยากจะให้พี่ตอบว่าเขาอาจจะรักหนูอยากจะเลิกกับเมียเขาก็ได้ อย่าไปบอกเมียเขาหรือยังไงคะ หนูต้องการคำตอบแบบไหนคะลูก เอาคำตอบของพี่เลยนะ ฝรั่งมีเต็มบ้านเต็มเมือง ทำไมจะต้องไปชอบไอ้ผัวของเพื่อนฝรั่งที่ทำงานด้วยกัน หนูรู้ไหม ถ้ามันเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย เขาจะเอาอะไรไปพูดเสียหายขนาดไหน ชื่อเสียงคนไทยก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วตอนเนี้ย แล้วตอนนี้ในดงฝรั่งที่เขาเอ่อฝรั่งด้วยกันที่ว่าครอบครัวฝรั่งเนี่ยเขาจะกลัวผู้หญิงไทยมาก อันนี้หนูก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ลูก ที่จะไปทำให้เขากลัวผู้หญิงไทย หนูตัดใจเลิก หนูไม่ต้องไปบอกเมียเขาหรอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตัดใจเลิกบล็อกไปเลย แล้วถ้าหนูบล็อกไปเนี่ยผู้ชายพยายามที่จะติดต่อหนูมาแน่นอน เพราะเขายังไม่ได้หนูใช่ไหมคะ หนูก็ต้องเลิกติดต่อกับผู้ชายคนนี้โดยเด็ดขาด โอเค หนูไม่มีแฟน หนูอยากได้คนช่วยเหลือ คนดูแล คือน้องคนนี้เขาเออไม่ได้มีแฟนนะเขาเลิกกับสามีเขาไปแล้ว แต่การที่หนูเลิกกับสามีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหนูจะไปแย่งสามีของฝรั่งคนอื่น ก็ไม่ใช่นะคะลูก ฝรั่งก็เต็มบ้านเต็มเมือง คนดีๆมันต้องมี ถ้าเราจะหา แต่ถ้าเกิดว่าหนูคิดว่า อุ๊ย ฝรั่งคนนี้เขาดีมากๆเลย แต่เขาเป็นผัวของเพื่อนฝรั่งเราเองในที่ทำงาน หนูจะทำยังไง หนูจะบอกเมียเขายังไง ถามว่าหนูจะบอกเมียเขายังไง ถ้าหนูบอกไป ถ้าผัวเขาไปพูดอีกอย่างหนึ่ง ฝรั่งเขาเชื่อผัวเขาอยู่แล้ว เพราะว่าชื่อเสียงคนไทยนี่ไม่ดี ถอนตัวค่ะลูก ถอนตัวซะ อย่าทำให้ประเทศไทยเสียชื่อไปมากกว่านี้เนาะ พี่ก็สอนหนูบอกให้หนูได้ดี อยากให้หนู เอ่อ คิดในสิ่งที่ถูกที่ต้อง ก่อนที่หนูจะทำงานที่นั่นไม่ได้ ก่อนที่หนูจะอยู่ในสังคมตรงนั้นลำบากนะคะ ลูกนะ เปลี่ยนใหม่บล็อกเขาไปซะ ไม่ต้องติดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะมาง้อแบบไหนหรืออะไรแบบไหน คิดอย่างเดียว เขาเป็นผัวของเพื่อนร่วมงานเรา เท่านั้นพอค่ะ เราต้องมีสติ และก็มีจรรยาบรรณของเรานะคะ ที่ว่าถ้าเราจะเอาเราต้องไม่เอาผัวเขาค่ะลูก เรามาอยู่ในเมืองนอกนะมาอยู่กับดงฝรั่งเนี่ยเราจะไปแย่งผัวเขาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องค่ะลูก